เอาเบอร์โทรเบอร์อะไรมา
อ่าคืออย่างนี้ท่านอัยการวันนั้นอ่ะได้ได้
เออกำ
โอ้โหขาสวยจังเลยค่ะอยู่
เออเขาเจ็บไหมเนี่ย คันอย่างเดียวใช่ไหม
อ่าเอาให้ดูหน่อย
อืม
เออเก่งเก่งเก่ง จะได้พาไปรักษากันลูกเดี๋ยวก็จะได้ช่วยกันเนาะไม่ต้องอะไรเอ
อืม เออ เออ
อ ได้ใช่วันที่เขาจะพาไปที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะเป็นศัลยกรรมผิวหนังอะไรของเด็กโดยเฉพาะ
อืม อ๋อ แล้วแล้วครับครับเออ
เอาละ
ไม่มีใครเคยเห็นกรมธรรม์
เออ กรมธรรม์ตัวนั้นน่ะมันมีไหมต้องถามว่ามีไหม
เพราะเวลาเพราะว่าเวลาเคลมเนี่ยหมายเอ่อก่อนหน้านี้มีมีมีลูกผมเหมือนกันที่อยู่ยางลำต้นอ่ะเอ่อหมากัด
อืม
พอไปอนามัยเนี่ย เอาไว้เอาไว้เสร็จมาเนี่ยเขาก็ฝากตังค์ให้กับคุณครูหนึ่งร้อยบาท โดยที่เราไม่ไม่รู้นะว่ารักษาได้อะไรยังไงเงี้ยแต่วันปฐมนิเทศเขาจะพูดแค่นั้นเอง
เดี๋ยวผมถามแล้วอย่างนายกคือเรื่องเรื่องเนี่ยเรารู้ว่าผลสุดท้ายคนที่มาทำเนี่ยมันมันมันไม่มีเงินรับผิดชอบหรอกคนที่จะมารับผิดชอบคือมันต้องเป็นบริษัทประกัน
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนในพื้นที่แล้วเหมือนเขาเป็นตัวแทนขายประกัน
อืม
อ่าแล้วมันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับโรงเรียนได้ก็เลยก็เลยซื้อกรมธรรม์เนี่ยเขาใช้คำว่าถ้าทุกทุกพลภาพอ่าหนึ่งแสนบาทแต่ทีนี้เขาก็มีข้อปลีกย่อยปลีกย่อยของเขาอีก
อืม ทุพพลภาพ เอางี้ เอางี้เราอยากเราอยากให้เขาอะเอาหลักฐานไปพบเราแล้วเรียกเขามาเลยต้องฟัง
จังหวัดก็สั่งสั่งสั่งการ
ก็เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น
วันนั้นวันนั้นคปภก็นั่งอยู่ด้วยและยุติธรรมจังหวัดก็นั่ง
อ่า
ใช่ครับ
อยู่ด้วย
ถ้าถ้า
แต่ผมไม่เห็นกรม
ก็สี่หมื่นสาม
ผมไม่เห็นกรมธรรม์ก่อนไงกรมธรรม์มันมาหลัง
อ่า สถานศึกษาเนี่ยทำประกันไว้กับใครตัวแทนนี้ถูกต้องไหมทำกับบริษัทอะไรแล้วส่งรายชื่อเนี่ยให้ทางคปภช่วยเช็คว่านักเรียนทั้งหมดเนี่ยอยู่ในระบบของการประกันภัยแล้วหรือยังถ้าอยู่อ่ะก็พับไปแต่ถ้าอันไหนไม่อยู่เป็นตัวแทนที่แบบอย่างนี้หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับอย่างนี้ก็ต้องเอามา recheck ใหม่เด็กเล็กเนี่ยมีจำนวนสิบหก
สิบห้าคน
สิบห้าคนทีนี้ถามทางคปภคปภก็แนะนำบริษัทปรากฏว่าทางท่านรองนายกโทรไปเขาบอกว่าถ้าจะทำประกันเนี่ยมันต้องกี่คน
ยี่สิบคนขึ้นไปยี่สิบ
ยี่สิบคนขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราต้องไปฝากกับที่โรงเรียนอื่นอีกใช่ไหมถ้าทางอาญาเขาก็แจ้งความเป็นเรียบร้อยแล้วแจ้งความน้องก็ไปไปหาญาติที่โพทะเลนะคะแล้วว่าพอดีก็ ไปตกเตาถ่านนะคะที่ที่นั่นนะคะแต่น้องเนี่ยน้องน้องอิงฟ้าเนี่ยเป็นนักเรียนของโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กที่อบตหนองพระนะคะก็ทำประกันไว้นะคะทำ โรงเรียนเนี้ยก็ทำประกันกับกับผู้ประกันคนนี้นะในหน้าประกันเนี่ยเกือบทุกปีนะคะแล้วปีนี้ก็ทำทีนี้จังหวะเนี่ยก็คือพอปีนี้ทำแล้วทีนี้น้องเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปขอเหมือนเคลมประกันนะคะปรากฏว่า ได้ไปติดตามปรากฏว่าทางผู้ประกันรายนี้เป็นผู้ประกันทิพย์นะคะไม่ได้เป็นเป็นตัวแทนของบริษัทประกันอย่างแท้จริงในส่วนของคดีอาญานะคะดำเนินการทางสภ.วังเสภูเรียบร้อยแล้วในส่วนของการที่จะไป รักษาแผลที่โรงพยาบาลราชวิถีที่กรุงเทพนะคะตอนนี้ก็มีทั้งในส่วนของกองทุนนะคะของอบจนะคะผ่านทางอบตมาเนี่ยการเดินทางเนี่ยก็ก็ไม่มี
นายเนกถนอมจิตนะครับ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดพิจิตรและก็คณะ วันนี้คือมาแนะนำมาแนะนำแล้วมาขอดูเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นจากอะไรอย่างไรนายประกันประกันที่มาทำประกันเนี่ย เป็นตัวแทนจริงหรือไม่ใครรับผิดชอบอะไรซึ่งจากเบื้องต้นเนี่ยจากได้การข้อมูลเบื้องต้นแล้วผมปรากฏว่าคนที่มาทำประกันในครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นตัวแทนของบริษัทประกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกแนะนำการดำเนินคดีหนึ่งฉ้อโกงสอง <coughs> เป็นนายประกันโดยที่ไม่ได้เป็นนายประกันถูกต้องตามกฎหมายซึ่งอัตราโทษก็ประมาณสองปีถึงห้าปีปรับห้าแสน ตั้งแต่ห้าแสนนะครับผมก็คือแนะนำส่วน ตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยที่ที่ได้สอบถามได้แล้วก็คือเขาเยียวยาใช่ไหมแต่เยียวยาเท่า
เท่ากับเอ่อ
เท่ากับบริษัท
เขาเขาบอกว่าใช่ถ้าเกิดน้องคนนี้เข้าในระบบประกันแล้วก็เมื่อเกิดเหตุอย่างเงี้ยเขาเขาเยียวยายังไงเขาก็จะเยียวยาเท่ากับตรงนั้นเลย
แต่จริงๆเราก็ให้คำแนะนำว่าจริงๆเนี่ยเขามีสิทธิ์ได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะว่าคุณไม่ใช่ตัวแทนแต่คุณมาหลอกคือพูดง่ายคุณมาหากินกับประกันคุณมาหากินกับประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทั่วๆไปก็คือละเมิดเมื่อละเมิดก่อให้เกิดความละเมิดคืออย่างน้องอย่างผู้ปกครองเขาเข้าใจว่าเขา ประสบอุบัติเหตุแล้วเขาจะต้องได้รับการประกันอันนี้ นั่นคือกรมธรรม์ที่ต้องได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยความรับผิดชอบ ในส่วนแพ่งเขามากกว่านั้นส่วนตัวเขาจะต้องรับผิดชอบมากกว่านั้นต้องดูแลรักษา